มามื้อเช้า กับไข่ดาวสองลูก สองใบ กินกับไอ้พริกป่นละลายน้ำปลานะบอกเลยว่าทีเด็ด ราดเลย เปรี้ยวๆหน่อย มื้อเช้านี่ได้แบบนี้นี่สุดยอดไม่ว่าจะมื้อไหนครับ ยอดนานๆทีกินนี่ ไข่ดาวแบบเยิ้มๆอ่ะดูดิ เจาะไข่ดาวกันเลย กรอบ ราดน้ำพริกลงไป สุดยอดอ่ะ ฉ่ำมากเลยอ่ะ กรอบๆอ่ะ ราดเลย <coughs> นี่ ฉ่ำๆนี่ กรอบๆ ทีเด็ดทีเด็ด ป่นละลายน้ำปลานะ บีบมะนาวหน่อย ผงนัวนิดนึง บอกเลยว่าทีเด็ด กรอบๆ เจาะแม่งเลยเจาะไข่แดงเลย อ่าเยิ้มๆ สุดยอด